Civic FD FB ล้อขอบ 17 กับ 18 เลือกไซส์ไหนดี 2 ไซส์นี้ใส่แล้วต่างกันที่จุดไหนบ้างนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเปรียบเทียบให้หน่อยนะครับ ถ้าในมุมมองของตัวผม 17 จะเจอใน body นี้ค่อนข้างเยอะคือ Civic FD FB จะใส่เป็นล้อขอบ 17 ยางเป็น 215 45 17 จะรู้สึก body กับ body นี้ค่อนข้างลงตัวกว่าด้วยขนาด body แล้วก็ตัวไซส์ล้อนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งรถเพราะบางคนก็ชอบล้อ 18 ยางบาง หรือจะยางหนาก็อยู่ที่การจัดทรงจัด fitment ของแต่ละคนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้าเกิดใครต้องการอัตราเร่งที่ดีกว่า รอยต่อถนนนุ่มนวลกว่าก็ใส่ล้อ 17 ซีรีส์แก้มยางหนาได้แล้วครับ แล้วก็ตัวเรื่องของ feel ช่วงล่างจะมีความนุ่มนวลที่มากกว่านะครับในล้อขอบ 17 18 จะได้เรื่องของหน้าแม็กที่มีความหน้าใหญ่กว่าเต็มกว่า แล้วก็การจัดทรงใน Civic จะใส่แก้มยางที่บาง เพื่อให้ดูโหลดเตี้ยแล้วดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวดูซิ่งนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูก 17 ราคาถูกกว่า น้ำหนักเบากว่า แล้วก็ตัวมวลน้ำหนักที่ขึ้นไปที่ตัว body น้อยกว่าทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลกว่า 18 จะได้เรื่องของความสวยงาม การจัด fitment จัดทรงซีรีส์แก้มยางที่บาง แล้วก็ในเรื่องของหน้าแม็กที่ใหญ่ทำให้ดูเต็มดูสวยกว่านะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ขับ Civic FD FB นะครับจะใส่ 17 18 ก็อยู่กับสไตล์การใช้งานเราอีกที วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ